สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ครับเช้านี้เราก็จอดอยู่ข้างทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับนี่ ด้านขาออกนะครับ แต่พักโรงแรมมิราเคิลฝั่ง ทางรถไฟฝั่งโน้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ออกไปแล้ว ออกไปรับแขก9โมงเช้านะครับ เพราะแขกเขานัด9โมงเช้าส่งออกครับส่งดอนเมืองนะครับ ก็มีจอดหลายคันครับแต่เมื่อคืนเขาออกไปแล้วก็มีนะครับออกไป8โมงนะครับ จอดกัน 3-4 คันนะครับเหลืออยู่2คันครับ นู่นคันหนึ่งแล้วผมคันหนึ่ง เนาะ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าประมาณ8โมงกว่านะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ก็ น่าจะโล่งอยู่เนาะ รถไม่ติดหรอกครับ ก็เดี๋ยวผมจะออกไปนะครับ ไปที่โรงแรมนะครับ ไปโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะครับ นี่นะครับ นี่เดินทางแล้วครับ ไป มิราเคิลแกรนด์นะครับ ไปถึงแยกเลี้ยวซ้ายข้ามทางรถไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่โรงแรมอยู่นี่ครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่ถนนวิภาวดีขาออกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ไม่รีบไม่ร้อนเนาะ โล่งๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้ามันก็ แม่แซงซ้ายมาเฉยเลยรถสีแดง แต่เราก็ไม่กล้าขับเร็วหรอกนะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหน ขับรถอันตรายแซงซ้ายมา นี่ครับ นี่ก็ถนนวิภาวดีครับจบวันนี้นะครับ ออกจากโรงแรม9โมงนะครับ9โมงเช้าส่งออกที่ดอนเมืองนะครับ แล้วบ่าย3โมงก็รับต่อครับบ่าย3โมง ก็กว่าจะออกมาก็4โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่โรงแรมนะครับ ครับก็มาถึงโรงแรมครับ ถนนกำแพงเพชร6นะ ตรงนี้เขาเรียกถนนกำแพงเพชร6นี่โรงแรมมิราเคิลนะครับ โรงแรมไม่มีที่จอดเนาะ น้ำก็ไม่มีให้อาบ ส่งแขกแล้วแล้วแต่ จะไปหาที่จอดเอา โรงแรมมิราเคิล เอาแต่รถเล็ก ประเภท จิตหรูอยู่แพง นะครับแต่คนขับรถทัวร์ไม่ เท่ากับหมาตัวหนึ่ง นะ ผมพูดตรงๆนี่แหละไม่ได้ว่านั่นนะ คือผมก็เปรียบเสมือนสุนัขอะเนาะอย่าว่าหมาเลยขอโทษทีเถอะ นะครับไม่ให้เกียรติคนขับรถเท่าไหร่ลงทางโรงแรมเนาะ ครับนี่แหละครับ การนำทัวร์จบวันนี้แหละครับ ไม่รู้จะได้ทิปไหม เอเย่นหงยุ่น เขาบอกว่าไม่เคลียร์ทิปไม่อะไรให้ นะครับก็รอดูเขาว่า หงยุ่นจะเป็นยังไง นะครับ <coughs> ผมก็โจมตีอยู่ไม่ใช่ว่าโจมตีเนาะก็พูดในเรื่อง ที่เป็นจริงนะครับ คือทำทัวร์นะครับ เราต้องลงทุนทุกอย่างนะครับแม้แต่ถุงขยะ นะครับ ไม่เสียมาคนขับรถก็ต้องรับผิดชอบนะครับเก็บกวาดเช็ดถู นะครับ ค่าน้ำยาถูพื้นนะครับ และจบงานก็ต้องล้างรถเช็ดรถถูรถนะครับแต่ เขามองคนขับรถด้อยค่าเกิน ไม่ให้เกียรติคนขับรถเลย นะครับ คอยดูว่าเอเย่นนี้เขาจะเก็บทิปให้ไหม นะครับ เอเย่นหงยุ่นนะครับเอเย่นนี้ เนี่ยโรงแรมก็ไม่มีที่จอด แล้วแต่เวรแต่กรรมน้ำก็ไม่มีให้อาบ <coughs> ผมต้องไปจอดนอนข้างทางนั่นแหละ นี่แหละครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์ นะ ทำไป เราก็หวังทิปเนาะ ค่าแรงจากทัวร์ก็หวังทิป หวังเบี้ยเลี้ยงนะครับ นี่เป็นถนนกำแพงเพชร 6 นะครับนี่ ฝั่งนู้นน่ะ ที่รถฝั่งสะพานทางด่วนโน้นน่ะ จะเป็นถนนวิภาวดีนะครับ นี่ผมมาจอดรอรับแล้ว ก็นัด 9 โมงครับ 9 โมง ส่งออกดอนเมือง เสร็จแล้วก็ ไปตักน้ำมัน ล้างรถนะครับ ล้างรถแล้วก็เก็บกวาดเช็ดถู แล้วก็มารับต่อบ่าย 3 นะครับ 3 โมง 4 โมงนั่นแหละครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ฝากนะครับ ฝากช่วยสนับสนุนนะครับ ในช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ท้ายคลิปก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ นี่แหละ ชีวิตคนขับรถทัวร์นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ